จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี สู่การดำเนินงาน การจัดสรรงบประมาณให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี มีจำนวนนักเรียนตามยอด DMC ณ วันที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 ทั้งสิ้น 2,054 คน ได้รับเงินคนละ 2,000 บาท เป็นจำนวนเงิน 4,108,000 บาท โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. รับทราบนโยบาย แนวทางการดำเนินงานจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี 2. ประชุมชี้แจงคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ถึงแนวทางการจ่ายเงินช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษาจำนวน 2,000 บาท ผ่านการประชุมออนไลน์ประจำเดือนสิงหาคม 3. ประชาสัมพันธ์แนวปฏิบัติและตารางเวลาสำหรับผู้ปกครองที่จะมารับเงินผ่าน Facebook Fanpage ของโรงเรียน โดยโรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด แนวทางการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียน 1. คณะกรรมการจ่ายเงินตรวจสอบความถูกต้องของยอดเงินและส่งมอบแก่ครูประจำชั้น 2. ครูประจำชั้นตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงมาแสดงตน จากนั้นลงลายมือชื่อรับเงิน ครูประจำชั้นมอบเงินให้แก่ผู้ปกครอง ในกรณีผู้รับเงินมีชื่อไม่ตรงกับในระบบ DMC ผู้ปกครองสามารถรับเงินได้ โดยนำหลักฐานสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และตรวจสอบความสัมพันธ์กับนักเรียน
ค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่มอบเงินจำนวน 2,000 บาท
ช่วยแบ่งเบาภาระ ในเรื่อง ค่าอินเทอร์เน็ต ค่ะ แล้วก็ ค่าไฟเนาะ
สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากอะไรเงี้ยค่ะทั้งลูกเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าไฟที่เพิ่มขึ้นหรือมีค่าอินเทอร์เน็ตแต่ละบุคคลก็ต้องมีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ผู้ปกครองสามารถนำเงินจำนวนนี้ไปบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนของนักเรียนในการดูแลนักเรียน
ค่ะก็ดีค่ะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าขนมเด็กๆได้ค่ะ
ก็ มาช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวอย่างเช่นค่าไฟ ค่าอาหารเด็กๆนะคะที่อยู่ที่บ้านค่ะตอนอยู่บ้าน
อย่างน้อยค่าไฟค่าแอร์ที่น้องๆไปเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับก็ ค่าขนมนะฮะ ซื้อนู่นซื้อนี่ก็อุปกรณ์ในการมาเรียนออนไลน์